ระหว่างที่ผมกำลังอัดคลิป Moon Knight นะครับ ก็ได้ไปคุยกับเพื่อนใน Discord มา เขาก็คุยถึงเรื่องประเด็นของการมี tier 4หรือว่า Moon Knight blah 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 อะไรพวกเนี้ย ก็เดี๋ยวนี้จะมา เรียกได้ว่าบ่นละกันนะครับ ส่วนเรื่องของคลิปรีวิวเนี่ย คือ Moon Knight เนี่ยผมกะว่าจะทำรีวิวตอน ปลดศักยภาพ Moon Knight ได้เสร็จแล้วนะครับ ก็น่าจะไม่เกิน 3 วันนะครับ ใช่ หรือถ้าเกิดโชคดีเนี่ยอาจจะได้ทำพรุ่งนี้เลยนะ ส่วน Elektra เนี่ย เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าถ้าเกิด Moon Knight ทำเสร็จเร็ว ก็น่าจะได้ทำ Moon Knight ก่อน ถ้าเกิด Elektra เอ้ยแต่ถ้าเกิด Moon Knight ยังทำไม่เสร็จเนี่ย เดี๋ยวคงได้ทำ Elektra มาคั่นระหว่างกลางก่อนนะครับ ก็คือคลิปนี้ไม่ใช่คลิปรีวิวทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเป็นเหมือนคลิปมาบ่นแล้วก็มาพูดคุยกันดีกว่าถึงปัญหาของเกมนี้ที่ผมคิดว่าหลายๆคนกำลังรู้สึกหรือว่าตัวผมเองรู้สึกนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกผิดหวังกับอัปเดตนี้นะครับ คือ Moon Knight คือ Elektra เนี่ยโอเคเลย คือมันปรับมาดีพอสมควร skill มีทั้งIgnore Targeting มี Counter Attack แถม skill มันก็ยังดูแบบ ดูดีนะ ดูดีนะ ดูแต่ละ skill คือ Elektra ตัวเดียวแม่งเหมือนมี The Hand 10 คนนะElektra เนี่ยผมให้ผ่าน แต่คือ Moon Knight เนี่ยคือผมกับหลายคนรู้สึกว่า เอ๊ะ มันอะไรยังไงนะ คือด้วยอย่างแรกเลยนะครับ คือ skill ของ Moon Knight เนี่ย มันไม่ว้าว ใช่ อารมณ์เหมือน Ultron เลย คือ ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดู Disney Plus ใช่ไหม Falcon เนี่ย โอ้ skill โอเค มันเก่งมาก skill ก็มาจากซีรีส์ skill ก็เท่มาก โดยเฉพาะ skill tier 3โลกิก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรประตูมิติเหลืองๆอะที่มาจาก TVA วานด้าก็มีทั้งวิชั่น มีทั้งแบบที่เป็นเหมือนเป็นทีวีสมัยเก่าอะไรเงี้ย Hawkeye Kate Bishop ก็มีแบบ Giant Arrows อะไรเงี้ย แต่คือ Moon Knight เนี่ย skill มันถามว่ามันเท่ไหม มันเป็นการปาดาวกระจายไปมาไปมาอย่างเงี้ย คือมันเท่นะ แต่มันไม่ค่อยมีอะไรที่แบบ reference ถึงทีวีโชว์แบบ Disney Plus เลยอะ แล้วคือ skill ผมคิดว่าทีมงานอะ สามารถ creative ได้มากกว่านี้ คือแบบสามารถทำอะไรให้มันได้มากกว่านี้ คือ 3 skill แรกอะ1 2 3เนี่ย คือแทบจะไม่ต่างจากยูนิฟอร์ม Mister Knight เลยนะ อันนี้ก็แค่แบบตี มันก็แค่เพิ่มฮิตมา ส่วนท่า 2เนี่ยก็เหมือนเดิมเลย ท่า 2 มันก็แค่เหมือนปาไอCrescent Moon เยอะขึ้น ส่วนท่า 3เนี่ยก็ add ระเบิดมาแค่2 2-3 อัน อันนี้คือ ไม่ได้รู้สึกแบบผิดหวังแบบมากขนาดนั้น แต่รู้สึกแบบเซ็งอะ คือมันควรจะมีแบบ ให้ดีกว่านี้ คือผมไม่ได้หวังให้มันมีแบบหูท่าเปลี่ยนร่างกับสตีเว่นหรือว่าไม่ได้มี แบบท่าเปลี่ยนดวงดาวอะไรเงี้ย แต่คือมันควรจะเจ๋งกว่านี้นิดนึงอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ skill 6มันไม่สามารถตัดได้ คือการที่ skill 6ไม่สามารถตัดได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ลำบาก แล้วเป็นอะไรที่ผมรู้สึกไม่ค่อยพอใจตั้งแต่ยูนิฟอร์มที่แล้วแล้ว คือถ้าเกิดเรากด skill 6แล้วเราตัดไป skill 2เลยเนี่ย มอร์เบียสมันจะออกมาแล้วก็เป็นแบบ แค่เนี้ย อันนี้ก็คือเรื่องของ skill ยูนิฟอร์มนะครับ แล้วก็เรื่องของ skill 6ที่ตัดไม่ได้ แต่ต้องยอมรับนะครับ ต้องยอมรับว่าทีมงานเนี่ยสามารถทำโมเดล Moon Knight ออกมาได้เท่แล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือรู้สึกโอเคดีมากๆ อย่างที่2นะครับ ผมรู้สึกว่า และหลายๆคนก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกัน คือ Moon Knight เนี่ย ไม่ได้แบบ outstand tier 3หรือว่า Awaken ตัวอื่นเลย คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าในยุคที่มันมี tier 4แล้วเนี่ย tier 3กับ Awaken แทบจะเป็นอันเดียวกันเลยนะครับ ก็คือ tier 3กับ Awaken เนี่ย มันคืออันเดียวกันที่ คือมันเป็นเหมือนคล้ายๆคือเหมือน tier 2อ่ะ ก็คือ tier 3 Awaken ก็คืออันเดียวกันอ่ะ แล้วมันก็จะแค่แยกทางกันไปตรงที่แบบมันใช้ของ แตกต่างกันใช่ปะแล้วก็อย่าง Awaken เนี่ยมันกดใช้ skill ได้เลย แต่พอมา tier 4เนี่ย มันก็เอา Awaken กับ tier 3มารวมกัน คือไม่ว่าคุณจะเป็นตัวอะไร คุณจะแยกไป Awaken หรือคุณจะแยกไป tier 3มันก็มาประจบที่ tier 4เหมือนกันได้ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดลูกรักของคุณมันไปอยู่ใน Awaken แล้วมันจะไม่ได้ tier 4มันมีโอกาสได้ tier 4แน่นอน นะครับ ซึ่ง ปัญหาของ Moon Knight คือเพียงแค่ตัวมันเองเนี่ย เลเวล70เนี่ย มันไม่สามารถ แป๊บนึงนะ มันไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เทียบกับตัวหลาย ๆ ตัวใน meta ได้เลยที่ยังเป็นเลเวล70 อยู่ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่พูดถึงเวล80 นะ ถ้าเกิดเป็นเวล80 แน่นอน Moon Knight ยังไงมันก็เก่งเป็นสายแดงที่น่าแทบจะเก่งที่สุดในสายแดงแล้ว เพราะว่ามันเป็นแค่ตัวเดียวที่เป็นเวล80 ได้ แต่ถ้าเกิดพูดถึงแค่เวล70 เนี่ย Blade เนี่ย Blade เก่งกว่า Moon Knight เยอะ Shang-Chi เนี่ย Moon Knight สู้ไม่ได้ The Maker Moon Knight สู้ไม่ได้ Black Dwarf Doc Ock Moon Knight สู้ไม่ได้ หรือแม้แต่ Sif เนี่ย แต่ Sif ผมไม่แน่ใจว่ะ เพราะว่า Sif มันออกไปแถวทางแนวแบบ sup แล้วก็ APX มากกว่า แต่คือแบบหลาย ๆ ตัวที่ผมพูดมา โดยเฉพาะ Blade เนี่ย มันสู้ Moon Knight Moon Knight นี่สู้ไม่ได้เลยนะ คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือ ยูนิฟอร์ม Disney Plus กับยูนิฟอร์ม Mr. Knight เนี่ย มันไม่ได้มีความต่างกันแบบขนาดนั้นน่ะ คือมันไม่ได้เป็นแบบ major upgrade ก็คือเหมือนแบบมันไม่ได้ทำให้ Moon Knight ที่แบบตอนเป็น Mr. Knight อะถามว่ามันตอนนี้สมัยนี้นะแบบปัจจุบันน่ะ ยังสามารถเล่นยู Mr. Knight ได้อยู่ไหม มันก็พอเล่นได้แค่มันมีตัวอื่นที่เก่งกว่าเยอะ แต่พอมาเป็นยูนิฟอร์ม Disney Plus เนี่ย มันเก่งขึ้นมา แต่มันไม่ได้เก่งขึ้นมันแบบว้าวขนาดนั้นน่ะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับตัวที่แบบทำให้เห็นภาพเลยชัดๆเลยแล้วกันนะครับ คือ Doctor Strange แล้วก็ Blade Doctor Strange กับ Blade เนี่ยยูนิฟอร์มล่าสุดยูนิฟอร์มก่อนล่าสุดของเขาเนี่ยมาช่วงเดียวกับ Moon Knight เลย นั่นคือ Space Suit นะครับ แล้วก็ Blade The Avenger เนาะ ซึ่งยูนิฟอร์ม 2 ตัวเนี้ย Space Suit Doctor Strange กับ Blade The Avenger เนี่ย ถามว่าตอนที่มันมามันเก่งไหม คือมันเก่งสำหรับตัวละครในยุคนั้น คือมันเก่ง มันเล่นได้ แต่ว่าพอเวลาผ่านมาเนี่ย มันไม่ได้เก่งไม่ได้ใช้งานได้อะไรเลยนะครับ โดยเฉพาะตอนนั้น Blade เป็นแค่ tier 2แต่เมื่อทั้งคู่เนี่ยได้การอัปเกรดได้ยูนิฟอร์มใหม่มาเนี่ย มันเก่งขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับ โดยเฉพาะ Doctor Strange เนี่ย แต่กลับกลายเป็นว่า Moon Knight เนี่ยยูนิฟอร์ม Mister Knight เนี่ยมาพร้อม Blade แล้วก็ Doctor Strange นะครับ ตอน 2020 นะครับ เพราะฉะนั้นยูนิฟอร์ม Mister Knight เนี่ย 2 ปีที่แล้วนะครับ แต่กลายเป็นว่ายูนิฟอร์มของ Disney Plus Moon Knight เนี่ย มันไม่ได้เก่งกว่ายูนิฟอร์ม Mister Knight มากขนาดนั้น คือแบบ อันนี้ก็คือจุดที่แบบ ผมรู้สึกว่า คือตอนผมเล่นครั้งแรกผมก็แบบ มันแรงขึ้นนะ แต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นปะวะ ก็นั่นแหละครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมจะพูดอย่างนี้เลยแล้วกัน ถ้าเกิดใครนะครับ ไม่คิดว่าตัวเองจะ tier 4 Moon Knight หรือว่าอย่างน้อยเลยนะครับ อย่างน้อยที่สุดเลยนะ จะทำเวล 80 Moon Knight ผมรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะข้ามยูนิฟอร์มนี้ได้เลยนะ เพราะเพียงแค่ Awaken เวล 70 ถ้าเกิดคุณคิดว่า เออ ฉันยังคงไม่ทำ tier 4 หรอก ฉันลงดอมังมูไม่ได้ ฉันลงบอลลิเจนได้จำกัด ฉันของไม่พอ ฉันยังมี tier 3 ให้ปั้นอีกเยอะ ฉันคงไม่ tier 4 Moon Knight หรอก แต่ว่าจะ Awaken มาเป็นแค่เวล 70 เนี่ย เอามาใช้งานอะ ผมว่าข้ามก็ได้นะ เพราะว่ามันมีตัวอื่นที่ทำงานได้พอๆกับ Moon Knight หรือว่าทำงานได้ดีกว่า Moon Knight ผมจะเปรียบเทียบ Moon Knight กับ Iron Man อย่างนี้แล้วกัน อันนี้คือผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ dev ต้องการจะทำ คือ Moon Knight กับ Iron Man มีสิ่งที่เหมือนกันอยู่มากๆเลยคือหนึ่งอย่างคือ ถ้าเกิดตอนที่มันเป็นเวล 70 ใช่ไหมทั้งสองตัวเนี้ย มันมีตัวอื่นที่เก่งกว่าถามว่ามันเก่งไหม มันก็เก่งแหละ เพราะว่ายูนิฟอร์มก็เป็นยูนิฟอร์มยุคใหม่ skill ยุคใหม่ๆ buff ยุคใหม่ๆถามว่ามันเก่งไหมมันเก่ง แต่ถ้าเกิดเป็นแค่เวล 70 ลองนึกภาพว่าตอนนี้นะครับ ยังไม่มี tier 4 tier 4ไม่เคยมีอยู่ในเกมนี้ Iron Man เนี่ยเป็นได้แค่ tier 3 Moon Knight เนี่ยเป็นได้แค่ Awaken Iron Man กับ Moon Knight นี่คือแทบจะไม่ได้ติด meta เลยนะครับ Moon Knight เนี่ยผมยังไม่ชัวร์เรื่อง ABX แต่เรื่องในการลงบอสเนี่ยมันมีตัวอื่นที่ดีกว่าแน่นอน อย่าง Moon Knight ก็แบบ Blade อะไรเงี้ย หรือว่าแบบ Black Dwarf Doc Ock อะไรเงี้ย สายแดง อย่างสายสีฟ้า Iron Man ก็แบบ Emma Charon Mephisto อะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่อีสองตัวนี้เนี่ย Moon Knight กับ Iron Man เนี่ยมันโชคดีกว่าใครเขานะครับ มันได้เวล 80 2 ตัวแรกในเกม เพราะฉะนั้นมันเหมือนมันได้สิทธิพิเศษในการอัปเกรด เพราะฉะนั้นด้วยความที่ ความเดิมอยู่แล้วเนี่ย Moon Knight กับ Iron Man เป็นตัวที่แบบมันก็เก่งนะแต่ถ้าเกิดเทียบกับตัวอื่นบางตัวมันก็เก่งกว่าบางตัวมันก็มีตัวที่ Moon Knight เก่งกว่า แต่พอได้เป็นเวล80แล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันแทบจะเก่งที่สุดในสายของมันเลยนะครับเพราะมันเป็นเวล80นะครับมันเขาเรียกว่ามันโกงกว่าชาวบ้านเขามันได้ advantage ที่แบบชาวบ้านเขาไม่มีอ่ะ แต่ กลับกันลองสมมตินะครับสมมติคิดตามผมนะตอนนี้นะครับทุกตัวในเกมไม่ว่าจะเป็น Awaken หรือ Tier 3เนี่ยสามารถทำเป็นเวล80ได้ผมเชื่อเลยนะครับ ว่า Moon Knight กับ Iron Man เนี่ยจะไม่ได้อยู่ใน top 20 เลยด้วยซ้ำนะครับ ลองนึกภาพดูนะ Iron Man เวล80 กับหมอเวล80อะหมอแม่งกิน Iron Man ขาดมากอะคือไม่ต้องมีคือไม่ต้องมีชุดใหม่เอาชุดล่าสุดเนี่ยหรือแบบเมฟิสโตไม่มียูนิฟอร์มอะเมฟิสโตทำเวล80ได้โหแม่งแบบเก่งกว่า Iron Man 2เท่าแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือเหมือน dev เขาตั้งใจว่าแบบเวล70เนี่ยทำให้ตัวละครมันเก่งในระดับที่แบบไม่ได้เวอร์มากคือแบบไม่คือออกไปทางแบบไม่ได้เก่ง meta ขนาดนั้นน่ะเพราะเวลาทำเวล80แล้วเนี่ย มันจะได้เก่งแบบไม่เก่งจนเกินไปแต่มันก็ยังถือว่าเก่งเกินหน้าเกินตาชาวบ้านอยู่นึกออกปะคือเหมือนพยายามปรับสมดุลน่ะแต่ผมก็รู้สึกว่า คือมันก็ออกแนวบังคับให้ทำเวล80หรือว่าทำ tier 4อยู่ดีอะคือถามว่าทำเวล80แล้วมันเก่งขึ้นไหมมันเก่งขึ้นนะถ้าเกิดจะดึงประสิทธิภาพให้สูงที่สุดของทั้ง2ตัวเนี้ยผมมองว่ามันต้องขึ้นเวลต้องขึ้น tier 4จริงๆ เพราะฉะนั้นเหมือน dev คือ กลายเป็นว่า Iron Man กับ Moon Knight อะถ้าเกิดจะทำเป็นแค่ tier 3หรือ Awaken อะผมรู้สึกว่ามันเฉยๆมากเลยนะทั้งสองตัวเนี้ย คุณลองนึกย้อนถ้าเกิดใครทันนะถ้าเกิดใครไม่ทันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนที่กัปตันอเมริกามี tier 3แรกๆเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด3ตัวแรกเนี่ยคือกัปตันอเมริกา Iron Man แล้วก็สไปเดอร์แมนใช่ไหมตอนนั้นคือแบบคนแบบโอ้โหเห่อมากเลยกัปตันอเมริกาได้ tier 3 ulti มีสะสมความเสียหายชาร์จได้แล้วมันเก่งขึ้นมันแรงขึ้นมากมันมีแบบ stack bump เยอะชิบหาย6เดือนต่อมาหรือแบบเกือบจะ1ปีต่อมาเนี่ย ไม่มีใครเล่นกัปตันอเมริกาแล้วนะ คนเขาหันไปเล่นเดดพูลสมัยนั้นเดดพูล tier 3บูมมากมิสเตอร์แฟนตาสติกโอ้โหชาลอนโรเจอร์แมกนีโต คือผมมองว่า Moon Knight กับ Iron Man เนี่ยก็จะกลายเป็นแบบนั้น เพราะว่า meta มันเปลี่ยนไปเรื่อยในอนาคตจะมีตัว tier 4ที่มันเก่งมา แล้วคือแบบพอเรามองย้อนกลับไปอ่ะ ผมคิดเลยนะว่าในจุดจุดหนึ่งพอเรามองย้อนกลับไปรู้สึกว่าเชี่ย Iron Man แม่งกากชิบหายเลยกูทำ tier 4ให้ทำไมวะ เพราะมันก็จะมีตัวที่มันเก่งกว่ามากๆอ่ะแล้วคือแบบอย่างทอเนี่ยผมการันตีแน่นอนทอได้ tier 4หรือแบบในอนาคตมันต้องมีแบบตัวอื่นที่มันได้ tier 4เพราะฉะนั้น ผมรู้สึกว่า dev ควรจะทำอะไรสักอย่างอะเพราะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันจะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะตัวไหนที่มันได้ tier 4อะยูนิฟอร์มใหม่มันก็จะแบบ ขาดขาดเกินเกินอะมันจะไม่ได้ทำให้ตัวนี้ตัวละครมันเก่ง ด้วยตัวของมันเองอะมันจะต้องพึ่งในการอัพ tier 4หรืออัพ Awaken อะ นึกออกปะคือเหมือนกึ่งกึ่งบังคับอะ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า เดี๋ยวจะสรุป Moon Knight ให้ละกันสรุป Moon Knight ให้ละกัน Iron Man เนี่ยผมคงมาทำ Moon Knight ก่อนนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้รีบทำ tier 4ขนาดนั้นนะผมเติมแพ็คถูกๆไปอะแพ็ค1,400กว่าๆเอาแบบของ tier 4เพิ่มมานิดนึง แต่คิดว่าน่าจะทำ tier 4ได้ก่อนสิ้นเดือนนะ สรุป Moon Knight ให้แล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่า Moon Knight อันนี้ยังไม่ใช่คลิปรีวิวนะ คลิปรีวิวเดี๋ยวจะมารีวิวตอนเวล80ผมพูดแล้วใช่ไหม ผมรู้สึกว่า Moon Knight กับ Iron Man เนี่ยมันเป็นตัวที่ ไม่ได้เก่ง ถ้าเกิดเป็นแค่เวล70แต่มันก็ไม่ได้กากเลยอะคือถามว่ามัน คือผมให้มันเป็นแบบระดับ average แล้วกัน แต่ถ้าเกิดพอขึ้นเวล80แล้วด้วยความที่มันมีแค่2ตัวในเกมอะมันจะแบบเก่ง คือมันไม่ได้แบบมันจะเก่งนะ คือมันต้องเก่งอะคือมึงขึ้นเวล80แล้วคือมึงต้องเก่งอะ เพราะฉะนั้นผมมองว่า มันค่อนข้างที่จะดูเป็นปัญหานะ มันค่อนข้างที่จะดูเป็นปัญหา อันนี้ก็คือเหมือนไม่ได้มารีวิวอะแล้วก็ไม่เชิงบ่นด้วย แต่เหมือนมาพูดให้ฟังเฉยๆว่าปัญหาหรือว่าสิ่งที่ผมคิดแล้วก็สิ่งที่หลายๆคนใน community คิดเนี่ย เขาคิดกันยังไง อันนี้ไม่รู้ผมคิดว่าหลายคนน่าจะแบบทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะ แต่ว่าส่วนตัวผมก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ คิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ ก็มีแค่นี้แหละวันนี้นะครับ ส่วนอีกทีแล้วกันคลิป Moon Knight เนี่ยผมจะรีวิวให้ตอนเวล80 นะครับ ก็น่าจะขอให้มันได้ Awaken เอ้ยไม่ใช่นะ ขอให้มันได้ปลดศักยภาพเร็วๆนี้แล้วกัน ส่วน Elexa เนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเกิด Moon Knight มันช้าเนี่ย เดี๋ยวทำ Elexa มาคั่นให้ก่อน ถ้าเกิดMoon Knight เร็วเนี่ย เดี๋ยว Elexa ค่อยทำให้หลังจาก Moon Knight นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับ เหมือนมาพูดคุยมาแบ่งปันความคิดเห็นเฉยๆ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ